ฉันปฏิบัติมานานแล้ว ก็พอเห็นความเน่าเปื่อย พอได้ แต่ตัวยังไม่หนึบหนับเลย จะได้ไหมเจ้าคะ
เรา เราควรจะรักษาไว้ให้หน่อยนะเรารักษา การเห็นตัวเองเน่าเปื่อยก็ดีเห็นอะไรเนี่ยมันต้องมีการเพียรสร้างเพียรรักษานะ นะ รักษาไว้ถ้าเราเห็น แล้วก็ไม่ค่อยรักษาเนี่ยมันก็จะไม่หนึบหนับหรอกนะมันมันจะแผ่วเพราะว่าจิตที่แผ่วไปนั้นหมายถึงจิตที่มันไม่ค่อยอยู่ตัวนั่นเอง เพราะเราไม่รักษา ฉะนั้นเพียรสร้างกับเพียรรักษาเนี่ยต้องตามกันไป รักษามากๆความหนึบหนับก็จะเกิดขึ้นแสดงว่าเรายังไม่มากพอ ไม่มากพอ ถึงจะว่าเขาบอกว่านานแล้วก็จริงแต่นานแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่ามีแต่น้ำเนื้อมันก็จะมี นะ เราก็พยายามทำให้เนื้อหามากขึ้น ก็แล้วกัน คิดว่าวันหนึ่ง ต่อต่อไปข้างหน้าวันใดวันหนึ่งหรือว่าระยะ นานไปก็จะหนึบหนับไปหมด ได้แน่นอนนะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ว่า ความเพียรเรายังน้อยแล้วก็นานจริงแต่ว่าเรานานแล้วมันมันเหมือนกับว่าผลงานไม่ไม่มากนัก ฉะนั้นจิตอยู่ในตัวทำให้เราเนี่ย รู้สึกว่าหน่วงหน่วงหนึบหนึบหนับหนับได้ก็นั่นหมายถึงว่าความแนบแน่น ความมั่นคง นะทำให้เกิดจิตเนี้ยทำให้เกิดขึ้นแก่เราแล้วก็ทำให้จิตเนี้ยหลุดได้ยากขึ้น นะไม่หลุดง่ายเหมือนเมื่อก่อนเพราะว่ามันร่างกายของเราหน่วงเอาไว้หนึบเอาไว้ ล้างเอาไว้นั่นเอง นะเหมือนผ้าที่ถูก น้ำที่ถูกผ้าซับไว้น้ำก็ไหลไปไม่ได้ ผ้าก็สามารถที่จะล้างน้ำไว้ให้อยู่ในอำนาจได้ อันนี้ก็ทำให้เราได้เห็นถึงว่าการประพฤติปฏิบัติทำให้เราหนึบหนับได้เหมือนกัน ก็ขอให้กำลังใจนะ ก็ทำยิ่งๆขึ้นไปก็แล้วกัน
น้อมกราบพระอาจารย์เจ้าค่ะ รายงานการฝึกในช่วงนี้ หนูสังเกตว่าจิตในแต่ละวันเป็นแบบนี้ค่ะ แบบแรก เมื่อปิดห้องตั้งใจฝึกอย่างเดียว จิตเห็นอวัยวะชัดกว่าเดิมมาก ชัดเหมือนเราสัมผัสจับต้องได้ เอาจิตไล่จับดูอวัยวะที่เชื่อมต่อกัน หรือดูแต่ละชิ้นจนสุดซี่โครงด้านหลัง กล้ามเนื้อ ผิวหนัง เหมือนจับพลิกดู ผ่าดูข้างในได้ ยิ่งไล่ยิ่งชัด จิตซึมซับเข้าไปในอวัยวะนั้น ภาพยิ่งชัด จิตตั้งมั่น ไม่ไหลเพราะภาพชัด ภาพข้างนอกแทรกไม่ได้ ความรู้สึกเห็นชัดว่าอวัยวะนั้นไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา ไม่มีเราอยู่ในอวัยวะนั้น แบบที่สอง ในชีวิตประจำวันเมื่ออยู่กับอิริยาบถกายยิ่งเคลื่อนยิ่งขยับยิ่งเห็นชัด จิตเห็นกระดูกเส้นเอ็นกล้ามเนื้อขยับชัด เห็นเส้นเลือดดำแดงที่อยู่ในกาย เห็นอวัยวะภายในภายนอกอื่นด้วยแต่ภาพและความรู้สึกไม่ชัดเท่าอวัยวะที่เคลื่อนขยับ จิตจะมีแต่ภาพเรา ลองชำเลืองดูภาพภายนอกเห็นเป็นภาพเลือนลาง รับรู้ภายนอกได้ระยะใกล้ๆ ความรู้เหมือนมีเราคนเดียวอยู่ในโลก เพราะจิตเห็นแต่อวัยวะค่ะ
ก็
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ
เราสังเกตว่าเราทำจริง
พ่อครับมันอีก ยังไม่จบครับพ่อ พอดีมันคนละอยู่คนละหน้ากัน แบบที่สาม ในขณะทำงาน เมื่อจิตเห็นอยู่ภายในเป็นหลัก พอทำงานเราเห็นชัดว่าเราแบ่งจิตออกมาข้างนอก ถ้างานนั้นสำคัญเร่งด่วน จิตจะแบ่งออกมาครึ่งต่อครึ่ง คือค้างภาพให้อวัยวะภายในไว้ และส่งจิตออกมาทำงานภายนอกเฉพาะงานนั้นๆ ไม่ปล่อยจิตให้ไปไกลอิสระเหมือนก่อน แต่ทำงานไหนไม่ต้องใช้ความคิดแบ่งจิตออกไปน้อยกว่า แค่รับรู้ จิตจะไม่ค้างภาพ จิตขยับเคลื่อนดูอวัยวะได้ แต่ภาพไม่ชัดเท่าตอนฝึกไล่ดูอวัยวะอย่างเดียว มีช่วงหนึ่งที่พลาดด้วยความประมาท อวดเก่ง ไม่เร่งความเพียร เริ่มคิดว่าไม่ต้องปิดห้องฝึกก็ได้ เราฝึกได้ทุกอิริยาบถอยู่แล้ว เริ่มแบ่งจิตออกมาทำกิจกรรมภายนอก ช่วงแรกจิตมีกำลังตั้งมั่น แบ่งจิตออกได้ ภาพกายยังไม่หาย แต่พอทำกิจกรรมเพลินๆ ภาพหาย จิตไหลออกนอกโดยไม่รู้ตัว จิตรั่ว ความเป็นเราปรากฏขึ้นมาอีก จิตไหลไปจับอารมณ์ กิเลสเกิด จึงรู้ว่านี่คือผลของการประมาท อวดเก่ง หนูรู้ว่าช่วงนั้นจิตแค่เห็นภาพชัดกว่าเมื่อก่อน ด้วยความเพียรที่ต่อเนื่อง ยังอยู่กับภาพตัวเองไม่ได้ ภาพไม่ชัดขนาดไม่ออกเหมือนที่พระอาจารย์สอน แต่หย่อนความเพียรลง ผลคือภาพหาย จิตไม่ตั้งมั่น ความรู้สึกเป็นเราปรากฏ รู้ว่าประมาทแล้ว ช่วงนี้ ฝั่งพระอาจารย์ไม่อยู่ อาศัยฟังตอบปัญหาย้อนหลัง และกลับมาเร่งความเพียรเหมือนเดิม ไม่ประมาทอีกค่ะ น้อมกราบพระอาจารย์ด้วยเศียรเกล้า โยมออน
ก็ถือว่าการที่เราได้ทำจังอย่างจริงจังแล้วก็ปิดห้อง เราจะเห็นว่าทำจริงจังแล้วปิดห้องทำเนี่ย มันได้แต่เนื้อเนื้อเลยนะ เราก็ถือว่าเราไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับการงานอื่นเนี่ยมันจะได้เต็มๆนะทำให้เราได้มีความชัดเจนมากในการทำแต่ว่าเราไม่ได้ทำต่อเนื่องมาตลอดนะเราเป็นช่วงๆไป แล้วก็ช่วงไหนที่เรา เอ่อ ไม่ได้ปิดห้องทำหรือเรามาทำ นอกห้องหรือว่าเดิน บ้างขยับตัวบ้าง อิริยาบถเดินบ้าง รู้สึกว่าเราจะเห็นแตกต่างว่าขณะที่เราเคลื่อนไหวในกายกายเคลื่อนไหวอยู่เนี่ยเราจะเห็นภาพชัดกว่า แต่ถ้าเกิดว่าอาการนิ่งๆของเราอยู่ไม่เคลื่อนไหวเนี่ยเราจะเห็นภาพเราเลือนลางลง อันนี้เป็นเรื่องธรรมดานะว่า เรายังเห็นตัวเองยังพึ่งตัวเองยังไม่ได้พอ เราต้องอาศัยเรื่องการเคลื่อนไหว ทำให้เรารู้สึก ในการเคลื่อนไหวนั้นน่ะเอามาเป็นองค์ประกอบของการมองไปด้วย แล้วมันจะชัดขึ้น แสดงว่าการขยับตัวหรือการเคลื่อนไหวของตัวนั้นทำให้เราจับการเห็นของเราได้ง่ายขึ้น นะจึงว่าวิธีนี้เนี่ยเราเขาเขาถึงนิยมในการเดินจงกรมมากกว่า เพราะว่าความเห็นชัดนั้นมันจะดีกว่า เพราะว่าการเคลื่อนไหวนั้นจะช่วยมีส่วนช่วยให้เรานึกได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าเรานั่งทำนิ่งทำเนี่ยมันมันเคว้งคว้างไป รู้สึกว่าเราจะจับตัวเองไม่ค่อยจะ มันเวิ้งว้างอ่ะมันไม่มันไม่มีการเคลื่อนไหวอะไร จึงจับอาการไม่ค่อยได้แล้วก็นึกภาพออกยาก อันนี้ก็จะเป็นเรื่องธรรมดาของ คนฝึกในแนวนี้นะ ฉะนั้นเขาจะนิยมการเดินจงกรมเป็นส่วนใหญ่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ทำทุกอิริยาบถนั่นแหละแต่หนักไปทางที่เดินจงกรม เพราะว่าการเคลื่อนไหวช่วยได้ให้เราได้เห็นได้ง่ายขึ้นอาศัยการเคลื่อนไหวนั้นเป็นการสัมผัสรู้ แล้วก็ฝากความเห็นไว้กับความรู้นั้นด้วยมันก็ทำให้เราเนี่ย เอ่อ เห็นตัวเองได้ดี แต่เมื่อใดเราเห็นความเห็นเราแก่กล้าขึ้นมากขึ้นเนี่ยเราจะนิ่งหรือเราจะขยับก็เป็นอันว่าชัดหมด นะแต่ตอนที่เรายังไม่แก่กล้านั่นแหละมันอาศัยความขยับนั้น เคลื่อนไหวนั้นช่วยมันก็เป็นตัวตัวช่วยได้ตอนนั้นเรายังอ่อนนัก อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาของคนฝึกนะที่จะเป็นไปได้ ต่อมาเนี่ยเราทำงานเนี่ยเราแบ่งจิตไปเนี่ย เราจะสังเกตไหมว่าการทำงานไปด้วยแล้วก็ปฏิบัติไปด้วยเนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะพยายามประคับประคองทำให้เป็นไปให้ได้ แต่นายถือว่าการทำงานร่วมกับการปฏิบัติเนี่ยเป็นลักษณะของการประคองตัว ไม่ใช่เชิงรุกที่เราจะได้ อะไรกับ การประพฤติปฏิบัติในการที่ร่วมจากร่วมจากการทำงานนั้นด้วยนะมันมันมันก็ได้ผลน่ะได้แต่ประคองไปถ้าเกิดว่า เราจะเปรียบเทียบเหมือนนักมวยก็แค่ว่ากันไม่ให้น็อกเท่านั้นเองแต่ประคองไปให้รอดรอดไปเป็นเป็น อ่า เป็นให้ว่าให้ฝ่ายนั้นไม่น็อกเราก็เป็นอัน ก็คิดว่าจะน็อกเขาก็ไม่ได้เขาให้น็อกเราก็ไม่ได้เพียงแต่ประคองไปแต่จะให้เขา เราจะน็อกเขานั้นเป็นไปได้ยากนะอันนี้ก็เป็นลักษณะว่าได้แต่ประคองตัวนะ แล้วก็เราก็ทดลองว่าวันวันหลังมาเราทดลองว่า ไม่ไม่ทำความเพียรหรือปล่อยจิตไป ทั้งๆที่ใหม่ๆเนี่ยเราดูเหมือนว่าเราจะมีสมาธิอยู่มากอยู่ นะ แต่ เราลองทำไปเรื่อยๆโดยที่ว่าไม่มีความเพียรเข้าไปช่วยอะไร แต่รู้ได้เลยว่าทำไปทำไปเดี๋ยวความเสื่อมก็จะปรากฏ เราก็ลองมาแล้วนะ ตอนหลังก็รู้สึกว่าปล่อยใจมากมากๆเนี่ยเหมือนกับว่าทุนเรามีน้อย ปล่อยมากๆเดี๋ยวหมดเลย ก็ทำให้เราเห็นว่าเรายังไม่แข็งแรงนักใหม่ๆก็ดูเหมือนว่าจะได้ แต่นานไปก็เหมือนว่ามันจะไม่รอดแล้ว อาการฟุ้งอาการอะไรก็จะเกิดขึ้นแล้วแสดงว่าต้นทุนเรายังน้อยอยู่ เรายังไม่มีมาก พอเหมือนเราทำได้ทำงานได้เงินก้อนหนึ่ง ที่ไม่ใหญ่นักนะแต่เราคิดว่าน่าจะอยู่ได้แล้วล่ะแต่ไม่นานเงินนั้นก็เริ่มจะร่อยหรอลงไป เห็นว่าเห็นสุดท้ายก็จะไม่รอดเอาละเราก็ต้องรีบหางานทำอีกต่อไป เพื่อจะได้เงินมา แบบนั้นเนี่ยนะ อันนี้ก็เหมือนกันโยมก็ รู้ว่าปล่อยนานไม่ได้นะเราต้อง เข้มงวดกับตัวเองใหม่ ก็ถือว่า เราทดลองดูก็ รู้ความในว่า เป็นอย่างนั้นจริงๆก็ถือว่าไม่ค่อยดีนะก็ พยายามที่จะรวบรวมสติปัญญาหรือกำลังให้ทำให้เข้มงวดขึ้นต่อไป ต่อไปอารมณ์ต่างๆก็จะฟื้นขึ้นมาเอง แล้วก็จะไปได้ดีอีก ฉะนั้นโยมก็เลยทดลองหลายๆแง่หลายๆมุมก็สามารถที่จับหลักได้ว่าอันไหนจะดีอันไหนไม่ดีก็ทำให้เรารู้ วันหลังก็เลือกเอาสิ่งที่ดีๆนั้นหวังความเจริญก้าวหน้าต่อไป ก็ให้กำลังใจนะ ลักษณะของการ ส่งรายงานก็ว่าได้นะ ก็ขอตอบแค่นี้นะ